ไปเลยครับ โอ้ สุดยอดมากวันนี้ ได้ เป็นที่น่าพอใจเนาะอิ่มแน่นอน อิ่มได้ไปอีกหนึ่งมื้อหนึ่ง ได้ได้วันละอิ่มเนาะหญ้านะครับแล้วก็กินฟาง นะเพื่อนๆ อันนี้คือ ความสุขของเกษตรกรนะที่เรามีหญ้าให้กับ น้องๆในฟาร์มเนาะไป ตามไปดูว่า เขาจะอิ่มกันไหมเขาจะดีใจไหมเนาะที่ที่เขาเห็นอ่าเรามาเอาหญ้าให้เขาเนาะเขาจะดีใจไหม เอาแบบเต็มที่เลยนะวันนี้เนาะไป ตามไปเพื่อน ตามไปดูที่ฟาร์มเรา ไป ถ่ายไปเลยถ่ายใกล้ๆ ถ้ามันบรรทุกให้ balance กันอ่ะมันมันไม่หนักแบบนี้หรอก ยังได้ตั้งแบกหนึ่งไว้ตรงกลาง มันไม่หนักถ้าเราบรรทุกเป็นกลุ่ม หนักกว่านะครับ
เอาเอาเอาใส่ละเอาใส่นี่ เอามาแล้วเขามีบุฟเฟ่ต์นี่มาแล้วเขามีบุฟเฟ่ต์ เขาบอกมีบอกผมบอกมีก่อน อย่าเอาคนนี้เนาะ หน่อยได้เหมือนนึกถึงก่อน
อันนี้คืออันหลายๆนะครับ
ตอนนี้ครับ ตอนนี้หญ้าได้เต็มรถแล้วไม่มีที่เก็บหญ้าเนี่ยเราฝากถุงไปด้วย กินให้มันอิ่ม